สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาเดินทางจากสนามบินนานาชาติขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อเรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ก่อนหน้านั้นฝนตกหนักมากนะคะ คือฝนฟ้าคะนอง พอเครื่องลงจอดที่ลานจอดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเครื่องบินเนี่ยที่มาจากขอนแก่นเนี่ยเขาจอดด้านนอกอาคาร จอดไกลๆเลยค่ะ เป็นลานโล่งลานจอดนะคะ แล้วทีนี้ต้องมีรถบัสไปรับผู้โดยสารจากเครื่องบิน มาส่งที่ภายในตัวอาคารผู้โดยสารขาเข้านะคะ แต่ในขณะที่พวกเราลงจอดเรียบร้อยเครื่องจอดนิ่งแล้วนะคะเขายังไม่เปิดประตูยังไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารลงมาขึ้นรถบัส เพราะว่าช่วงนั้นยังฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ ก็อาจจะเป็นฝนฟ้าคะนอง เขาบอกว่าอาจจะเกิดฟ้าผ่าหรือฟ้าร้องเป็นอันตรายต่อผู้โดยสารได้นะคะ พวกเราก็นั่งรอในเครื่องค่ะ จนกระทั่งประมาณ สิบ นาทีผ่านไปนะคะ เขาถึงเปิดประตูให้ผู้โดยสารลงมาจากเครื่องบิน มาขึ้นรถบัสแล้วนั่งรถบัสต่อไปยังอาคารผู้โดยสารขาเข้านะคะ ตรงที่เราไปถึงนี่ก็จะเป็นตรงเข้าไป ก็จะเป็นสายการบินภายในประเทศนะคะ ก็จะมี สามสี่ สายการบินประมาณเนี้ยมาจากที่ต่างๆนะคะ มุ่งหน้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปจะอยู่ที่ประมาณระหว่างประตูที่หนึ่งประตูที่สองอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปรับกระเป๋า คือเดินตามป้ายเข้าไปเลยค่ะ เขาจะมีป้ายบอกว่าสายการบินนี้ อย่างเช่นเวียดเจ็ตแอร์ แอร์เอเชีย ไทยสมายล์ อะไรไปรับกระเป๋าที่ตรงนี้ แล้วก็สายพานที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เราก็ดูที่บอร์ด พอรับกระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อย พวกเราก็เดินออกมาทางด้านประตู เอ หนึ่ง นะคะ พอเดินออกมาแล้วเราจะเห็นประตูทางเข้าอาคารผู้โดยสารเนี่ย ประตูที่หนึ่ง ประตูที่สอง แล้วก็เดินออกมาเลยค่ะแต่คุณรตียังไงวันนี้ก็ต้องเดินตรงไปที่ประตูที่แปดนะคะ ทำไมถึงไปที่ประตูแปด เพราะว่าคุณรตีจะนั่งรถบัสจากสนามบินสุวรรณภูมิต่อไปยังเมืองพัทยานะคะ ซึ่งเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถบัสและเวลารถบัสมาจอดนะคะ เขาจะจอดอยู่หน้าประตูแปด เคาน์เตอร์ขายตั๋วก็อยู่ตรงด้านหน้า แต่ว่าอยู่ในอาคารนะคะ อยู่ที่ตรงประตูแปดเลยคุณรตีก็เดินตรงไปที่นั่นนะคะ เอ่อ คือเริ่มต้นจากประตูทางเข้าที่หนึ่งที่สองนี่นะคะ ตรงไปเรื่อยๆ เดินไปจนสุดอาคารเลยค่ะ จนกระทั่งถึงประตูแปด หลังจากนั้นก็ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วรถบัส วันนี้คุณรตีได้เที่ยวเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะคะ ราคาตั๋วรถบัสก็ หน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทค่ะ จากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่เมืองพัทยา คุณรตีก็กะว่าจะไปลงที่สถานีสุดท้ายเลย ก็คือสถานีนาจอมเทียนที่พัทยา บนถนนเทพประสิทธิ์น่ะนะคะ ก็ไปซื้อบัตรซื้อตั๋ว หลังจากนั้นก็รอค่ะ รอประมาณโอ้นานพอสมควรค่ะ เพราะว่าเรามาถึงหนึ่งทุ่มเศษๆเนี่ยนะคะ ก็รอเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หลังจากนั้นก่อนถึงเวลารถบัสประมาณ สิบ นาที ผู้โดยสารทุกคนที่จะไปเที่ยว ยี่สิบ นาฬิกาเนี่ย ก็มายืนรออยู่ด้านหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ พอยืนรอเสร็จก็จะมีพนักงานของรถบัสนะคะ เข้ามาเรียกผู้โดยสารขึ้นรถนะคะ หลังจากนั้นผู้โดยสารในเที่ยวเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ก็เดินออกไปด้านนอกตามพนักงานของรถนี่แหละค่ะ ออกไปนะคะ ออกไปตรงประตู แปด นะคะ ก็จะมีแท็กซี่มีรถบัสโดยสารมีอะไรจอดอยู่ แล้วพวกเราก็มาขึ้นรถบัสตรงนี้ แล้วนั่งรถบัสต่อไปที่พัทยานะคะสำหรับการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่เมืองพัทยาโดยรถบัสของสายการบินรุ่งเรืองทัวร์นี่นะคะ รายละเอียดต่างๆ ทั้งเริ่มต้นจากสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็เริ่มต้นจากเมืองพัทยา คุณรตีทำคลิปไว้ละเอียดยิบเลยค่ะ ย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปที่ผ่านมาคุณรตีได้ทำไว้เสร็จสับเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้คุณรตีขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ